ทุกคนยังใส่แมสถูกกันหรือเปล่าคะ และสามารถป้องกันได้ยังไง มาดูค่ะ หนึ่งนะคะ การใส่แมสเนี่ยทุกคนจะต้องใส่แล้ว ไม่ใช่ เออ เราใส่ใช่ไหม เราวาง ยังมีคนทำแบบนี้อยู่นะทุกคน วางแมสค่ะ วางไว้ตรงพื้น หรือวางไว้ตรงโต๊ะ อ่ะ วางโดยเอาในแมสเนี่ยเห็นไหมทุกคน ในแมสเนี่ยหงายขึ้นค่ะ เออ ยังมีใครทำอยู่ไหมคะ จะบอกว่ามันไม่สามารถป้องกันได้เลยนะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เนี่ย เวลาทุกคนวางถูกไหมคะ วางไว้กับโต๊ะใช่ไหม แล้วฝุ่นมันเข้ามา เข้ามาในแมส เข้ามาใน ในแมสนะคะ แล้วคราวนี้เราเอามาใส่ ปุ๊บ ฝุ่นนั่นแหละค่ะ ที่เข้าไปในจมูก เข้าไปในปากของคุณเรียบร้อยละ ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะ ดังนั้นนะคะ เลิกทำนะคะ ถ้าใครยังทำแบบนี้อยู่นะ แบบที่สองนะคะ ก็คือการเอาแมสไว้ใต้คางค่ะ แบบนี้ จืดไว้ใต้คางแบบนี้ แล้วก็เอาหยิบขึ้นมาใส่ใหม่ แบบนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าคางเราเนี่ย เวลาเราใส่อะทุกคน เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่าคางเราเนี่ย ไม่ได้ถูกปิดเลย ดังนั้นแหละค่ะ ฝุ่นหรือละอองเนี่ย มันก็จะเข้ามา เข้ามา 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 และพอเราเอานี้ในแมสเนี่ยมาวางไว้ใต้คาง เราเอาฝุ่นตัวนั้นเข้าไปแล้วค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นมาใส่ใหม่ เห็นไหมล่ะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคน ถ้าใครยังทำแบบนี้อยู่ เลิกทำซะนะ ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการล้างมือค่ะ ล้างมือก็จะมีอยู่สองแบบ ที่มีแบบสเปรย์กับแบบแอลกอฮอล์ เออ แอลกอฮอล์กับสเปรย์นะคะ คืออันเดียวกัน แล้วก็จะมีอีกแบบนึงคือสบู่ก้อน สบู่เหลว หรือแบบสบู่นั่นเองเนาะ บางคนชอบเจลมากกว่า ทั้งที่เราไปในที่ที่มันมีอ่างน้ำที่สามารถล้างสบู่ได้ แต่กลับล้างเจล เจลกับสบู่เหลวเนี่ยดีทั้งสองแบบนะคะ แต่ถามว่าอันไหนดีกว่า ตูนบอกได้ตรงนี้เลยว่าเป็นสบู่เหลว หรือสบู่ก้อนก็ได้ค่ะ เพราะตัวฟองของมันเนี่ยแหละค่ะที่เข้าไปกำจัดแบคทีเรียได้ดีกว่า รู้แบบนี้ก็ควรเลือกใช้ให้ถูกนะคะ สมมุติเราอยู่ในที่สาธารณะที่ไม่มีห้องน้ำไม่มีอ่างสำหรับไว้ใช้ล้างมือก็สามารถใช้เจลได้ค่ะ แต่เจลนี้ตูนก็อยากให้เป็นเจลของตัวเองนะ ไม่ใช่เจลของที่สาธารณะ เพราะว่าบางที่อาจจะใช้มือกด แล้วมือใครเป็นร้อยๆล้านล้านพันคนเลยค่ะ ถ้าเจลเราพกหลอดเล็กๆ หรือกระปุกเล็กๆไว้ก็ได้เนาะ ส่วนที่ไหนที่มีอ่างล้างหน้า หรือห้องน้ำที่มีสบู่ มีปั๊มไว้ให้ก็ดี หรือจะมีไว้ให้ลองแบบจูดเข้ามาในมือก็ดี ก็ควรใช้แบบนั้นนะคะ เลือกใช้ให้ถูกนะ แล้วช่วงนี้นะคะโควิดก็ยังไม่ได้หายจากเราไปไหนเนาะก็อย่าลืมป้องกันดูแลตัวเองนะ ถ้าชอบช่องนี้หรือคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะได้รู้ข่าวดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องตูนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย